สวัสดีครับ สวัสดี เสาร์วันจันทร์สวยแล้วล่ะเก้าโมงกว่าๆเกือบสิบโมงแล้วครับ วันนี้ก็สิมา จุดไฟ ถังสองร้อยลิตร นะครับ จุดไฟใต้ถังสองร้อยลิตร นะครับ จุดแล้วครับผมผมจุดแล้ว นะครับสองถังนั่นถังหนึ่งนี่ถังหนึ่งครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ นะครับ นี่คือ จุดไฟใต้ใต้ถังแล้วนะครับเหลือแต่ เอาฝาปิด นะครับ นี่คือ มัน นี่ครับเห็นบ่เปียกๆนี่ครับ มันคายความชื้นออกมานะครับ ควันนี่แหละครับควันตัวนี้แหละมันจะไล่ความชื้น ใหม่ออกมาแล้วมันจะแห้ง แล้วก็มันก็จะเป็นถ่านนะครับ มันจะไล่ความชื้นมันเอาควันของมันเองนี่ครับไล่ความชื้นออกมานะครับเปียกได้นี่ครับ เปียกเห็นไหมครับมันไล่ความชื้นออกมานี่ นี่ นี่ เปียกเลย นะครับตัวนี้ ฟังทางนี้ยังบ่ทันแห้งนี่ครับ นี่ ตัวนี้บ่ทันไล่ตัวนี้บ่ทันถือควัน ตัวตัวมันถือควันแล้วเห็นไหมครับ ผมลงไปคลิป ที่แล้วนี่ มันมี พี่ผู้หนึงเพิ่นอยากรู้ว่า ปิดฝาจังไดนะครับปิดสนิทบ่นะครับ ตอนแรกเขาเขาปิดบ่สนิทนะครับเขาเอาข้างไว้ซื่อๆ ข้างไว้ปากถังนะครับ เพราะว่าไม้ตัวนี้มันจะยุบลง ยุบลงมาเรื่อยๆจนมาฮอดปากถัง นะครับ ฮอดปากถังแล้วถึงปากถังแล้วเขาจะมาเบิ่งมามาจัดระเบียบมันใหม่นะครับบางเทื่อมันก็ เลื่อมมาฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเขาก็เลย มาต้องมาจัดระเบียบมันใหม่นะครับ นี่คือตัวนี้ติดแล้วครับติดแล้ว ควันขึ้นมาแบบนี้ติดไฟไฟในถังติดแล้วนะครับ ก้นถังครับนี่ก้นถัง เบิดไฟ เบิดไฟตัวนี้ก็พอแล้วครับ เบิดไฟตัวนี้เขาก็ หยุดใส่ไม้หยุดใส่เชื้อเพลิงนะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ พี่พี่มีพี่ผู้หนึงเพิ่นจากหูนะครับผมก็เลย ลงคลิปให้เพิ่น ให้เพิ่นเบิ่งนะครับ เอากับคุดเป็นร่องนะครับคุดเป็นร่อง ทั้งสองข้างนะครับ ฝั่งนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ขุด ขุดเพื่อเพื่ออย่างเพื่อให้มันอากาศมัน ได้ออกได้เข้าทั้งสองข้างนะครับ สังกะสีหุ้มด้านข้างเพื่อ ไอ้ ความร้อนนะครับบ่ให้ความร้อนมันมันกระจายออกมาข้างนอก หลายนะครับ มาประมาณนี้ครับ ไฟใต้ถัง เฮ้าพ่อแล้วครับ บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องเอาใส่อีกครับหยุดแค่แค่นี้ครับ เพราะว่า ติดแล้วครับทีนี้ติดแล้ว ติดแล้ว ควันขึ้นแบบนี้ติดแล้วครับ มาเบิ่งอีกถังหนึ่งครับ ถังนี้ ก็เริ่มสิติดแล้วครับ ถังนี้เริ่มสิติดแล้ว แต่ว่า ฟืนสิเบิดแล้วนะครับเดี๋ยวใส่ฟืนอีกจักโดน ใส่ฟืนอีกจักโดนกันครับถังนี้ อย่ามันว่าติดนะครับ นะครับเบิดฟืน ชุดนี้ เท่ากับพ่อแล้วครับเพราะว่ามันติดแล้วครับควันขึ้นแบบนี้ติดแล้ว นะครับ นี่คือ มันบ่ใหม่เมื่อวานนี่นะครับก็เลยเอามาใส่มือนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันคายความชื้นออกมานะครับมันไล่ความชื้นออกมา มันเอาควันของมันเองนี่แหละครับควันของมันเองนี่ ไล่ความชื้นของของไม้แต่ละท่อน นะครับนี่คือไม้น้อยเขาเอาไว้ข้างบนนะครับ ไม้น้อยเขาเอาไว้ข้างบนไม้ใหญ่เอาลงข้างล่างนะครับ ครับเบิดไฟชุดนี้ก็อาจจะพอแล้วครับ <coughs> ไฟชุดนี้น่าจะพอ เฮ็ดคือกันครับคือกันทั้งนั้นครับเฮ็ดคือกันครับเตานี่ นะครับ ทั้งข้างล่างใต้ถัง เฮ็ดเป็นร่องนะครับเป็นเป็นร่อง เป็นร่องเอาเหล็ก มาว่างก่อนก็ได้ครับ เอาเหล็ก เอาตกหรือเฮาหาอิฐมาว่างไว้เป็นจุดแล้วก็เอาเหล็กผาดผาดนะครับเพื่อบ่ให้ ตัวถัง มันย่อนนะครับมันสิเสียรูปเสียทรงนะครับ ห้อง สองข้างนะครับด้านหน้ากับด้านหลัง นะครับ เจาะทะลุ เพื่อที่เป็นอากาศเข้าอากาศออกนะครับ นะครับ ตัวนี้ถังนี่ติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ ติดร้อยเปอร์เซ็นต์ล่ะ เบิ่งจากควันได้หลายนะครับควันได้หลายติดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว อ่าเดี๋ยวผมก็จะเอาถังโอ้ผมก็จะเอาฝา ฝาปิดไว้นะครับ นี่ครับคือฝา ฝา เฮ้า เช็ดแบบนี้ก็ได้ครับเจาะกลาง เจาะปองอากาศขึ้นปองอากาศครับ เจาะประมาณสี่นิ้วก็ได้ครับอันนี้สี่ สี่นิ้วนะครับ นี่ครับคือ ฝาเขาปิดที่แรกเขาว่างไว้จังซี่ล่ะครับ เขาว่างไว้แบบนี้เลย นะครับ เราเขาเขาบ่ต้องไปยุ่งเกี่ยวมัน จนกว่า ฝา มันจะยุบลงมาหอดปากถังนะครับมันจะคอยใหม่เพราะว่า ใหม่มันเป็นถ่านแล้วมันก็คอยยุบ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 ลงมานะครับ เขาจะมาจัดระเบียบมันใหม่นะครับ จัดระเบียบมันใหม่ ฝาตัวนี้มาหอดนี่เขาจะมาจัดระเบียบมันใหม่ แล้วมือแรง ผมจังสีมา บอกวิธี ปิดปิด ปิดเตาจังใดนะครับปิดเตาจังใด เฮ็ดแบบใดนะครับ ตัวนี้ติดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เราก็เอาข้างไว้จังซี่นะครับ ข้างไว้แบบนี้ เราบ่ต้องไปยุ่งเกี่ยวมาเลยครับฝามันนี่มันจะคอยยุบลงมันเองของมันเองนะครับ มันจะคอยยุบยุบยุบลงมาเอง เพื่อเขาหยุดเติมเชื้อเพลิงได้เลยครับนี่ ไฟ เบิดแล้ว นะครับ หยุดเติมเชื้อเพลิงเลยได้แล้วนะครับเพราะว่าติดแล้วไฟในถังติดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวนี้ก็สิ ก็สิเดี๋ยวนี้ก็สิสิบ เก้าโมงเก้าโมงห้าสิบห้านะครับ ก็สิประมาณ เที่ยง เที่ยงเคิงนะครับ ฟ้านี่ก็สิยุบลงมานะครับ ควันก็สิคอยจางลงเรื่อยๆนะครับ ควันจางบดแล้วเขาจังมาปิดเขาจังมาปิด ปิดฝา ปิดฝาแล้วก็ปิด ก้นถังนะครับ เดี๋ยวผมสีมา บอกวิธีอีกเทื่อนึงนะครับ ช่วงบ่ายๆค่ำๆนะครับเราเฮ็ดจังได นะครับ นี่คือ นี่คือเทาขี้เทามันสองถังนะครับ ถังนี้ กับถังนั่น เทาได้ประมาณนี้ครับ เทา ซึ่งเศษ เล็กเศษน้อยมันนี่ครับได้ประมาณ หนึ่งถัง ถังปูนเท่านี้แหละครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ถือว่าบ่หน่อยบ่หลายนะครับ เฉลี่ยแล้วก็สิถังละครึ่งคุนะครับ ได้ก็สิประมาณได้ทานก็สิประมาณ สอบเครื่อง ต่อถังนะครับ บางเทื่อก็ สอบเกือบเครื่องนะครับ โอ้ นี่ ติดแล้วครับแต่ว่าบ่ทันเต็มร้อยผมว่าตัวนี้ บ่ทันเต็มร้อยปานใด นะครับบ่ทันเต็มร้อยปานใด ไฟ ไฟยังยังอยู่ ใส่อีกว่า ใส่อีก เอาเฟื่อนยัดใส่อีกครับอย่ามันบ่ติดปานใดนะครับ ยังบ่ทันเต็มร้อยอยู่นะครับ ฟืนยัดใส่อีก ท่อนหนึ่งโดนหนึ่งนะครับ ฟืนก็หาได้ มีไผ่นี่นะครับ <laughs> มีไผ่แห้งอยู่ ข้างนี่แหละครับ ทางนี้ติดยาก ต้องใช้ไม้ใหญ่หลายไม้เปียกหลายนะครับ ถ้าเอาเฮ็ดไม้แห้งก็ดีครับไม้แห้งก็ดีบ่บ่โดนนะครับ บ่โดนมันก็ เป็นถ่านนะครับ ประมาณ สามสี่ ชั่วโมง ถ้าไม้แห้งนี่ เฮาเฮ็ดยามมื้อเช้านะครับ จุดประมาณแปดโมงเช้า ห้าโมงแลงเฮาได้เก็บนะครับ ห้าโมงแลงได้เก็บไปดัง ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปนึ่งข้าวเป่าไฟได้ครับ คันไม้แห้งนะครับคันไม้คันไม้หมาดมันก็ มื้อเช้านะครับมื้อเช้าเราจะมาเก็บนะครับ เพราะว่ามันมัน มันอันนี้นะครับมันมัน คายความชื้นโดนนะครับ อ่ะ ติดแล้วล่ะครับตัวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ เบิ่งจาก ที่เห็นบ่ครับ มันคายแก๊สโอ้เออมันคายแก๊สมันคายความชื้นออกมานะครับ ไม่หมาดๆด้วยนี่ครับไม่หมาดว่ามันไม่แห้ง นะครับ คายความชื้นออกมา ประมาณนี้ครับประมาณนี้ นะครับ นี่คือ <laughs> มันบ่มันบ่ใหม่ บ่ใหม่ครับ ก็เลยมาใส่หน้าข้างหน้ามันข้างบนมันนะครับ เลี้ยงไม้การเลี้ยงไม้นี่เลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงแบบ ชนิด บอกว่าไงเลี้ยงดีๆกับบ่บ่อันนี้นะครับเราต้องเลี้ยงให้มันมีอากาศขึ้น ให้มันมีปองควันขึ้นนะครับคันเราเลี้ยงแบบสนิทแบบ เลี้ยงแบบงามๆนี่ครับ ควันบ่ขึ้น ควันมันขึ้นยาก ไหม้ก็บ่ค่อยไหม้นะครับ เพราะว่าผมสังเกตเบิ่งนะครับ คันเลี้ยงดีๆคันเลี้ยงแบบดีๆนะเลี้ยงดีๆนะครับ ควันสิบ่ค่อยขึ้นเพราะว่ามันมีมันมีปล่องอากาศให้ควันมันดันขึ้นนะครับ เราต้อง มีช่องว่างให้ควันมันขึ้นมานะครับ แบบประมาณแบบนี้ครับแบบนี้ มีครับบอกง่ายมีปล่องควันขึ้นนะครับ ถ้าเลี้ยงดีๆเลี้ยง แบบงามๆ ควันสิบ่ค่อยขึ้นนะครับ ครับตัวนี้ติดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ติดแล้ว นะครับติดละตัวนี้ ข้างล่างก็คือกันครับ เป็นคือกัน คือกับตัวนั้น ขุด ทั้งหลังหน้าข้างหลัง นะครับสังกะสีกาวมา อ้อมรอบอีกเทื่อนึงนะครับ เพื่อบ่ให้ความร้อนมันกระจายความร้อนออกมานะครับ ให้มัน อยู่ข้างใน นะครับ เดี๋ยวมื้อแลงผมสิพามาปิดเตานะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิไปปิดตัวนั้นซะก่อน ปิดฝาถังซะก่อนนะครับ ลืมตัวละ ผมสิปิดฝาถังตัวนี้ครับ เอา มันนัดไปใส่เนาะมันนี่นะ ปิดฝาปิดไปเรียบร้อยแล้วครับ ปล่อยไปอย่างนี้เลยครับ ปล่อยไปแบบนี้เลยเอามาเบิ่งอีกเทื่อนึงประมาณ เที่ยงหรือปลายโมงนะครับ ฝาตัวนี้มันยุบลงมาหอดนี่เปลี่ยนเราจะมาเบิ่งมันอีกเทื่อนึงนะครับ คลิปนี้ขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ